ตัวสีฟ้า และมีสร้อยมุกที่แสนโดดเด่น เป็นตัวแทนของเมืองที่จะช่วยส่งเสริมด้านการท่องเที่ยว ฮาโมะจะปรากฏตัวตามสถานที่สำคัญของเมืองจินจู และตามเทศกาลของเมือง เพื่อดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยว และมีพญานกยูงอันเป็นราชินีของนกทั้งปวง เป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามทางวัฒนธรรม และในความเชื่อของชาวล้านนานั้น เชื่อว่านกยูงเป็นปางหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพญานาคสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ที่แหวกว่ายในสายน้ำปิง ที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชาวเชียงใหม่มาเนิ่นนาน อันอุดมไปด้วยสัตว์น้ำและดอกไม้นานาพันธุ์ และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 727 ปี นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ มหานครแห่งความสุข